It's looking spicy.
Let us skirmish.
ขอบคุณโนกรครับ500 ดาวอะไรวันนี้เอาม้าไปอย่าเสพนะครับผม โอ้ย รุ่นนี้นั่งอย่างเดียวครับมานั่ง
Yes, this will do just fine. Where did I go? Your anger is useless here.
Useless here.
Middle is missing.
ขอแบบไม่หยุดครับ damage เว้ยนะยังจี เชเซ่นี่เกือบตายครับ ด้านตัวของฝั่ง คลิปโซครับไม่รอดส่วนนั้นภายในไดก็ตายครับโอ้ warp ลงมาเอาเลเวลทันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะทันนะพาชา ลิง damage มาหนักเลยฮะ10ถอยออกไม่ได้ผมโดนปาดด้านบนนี้ก็อิมเมอร์ชันนะผมพยายามจะหนีครับโดนเตะหน้าทิ้งไปครับ ฝั่งอิงสเวลระเบิดไม่โดนแล้วสเปกเตอร์เปิดฮอนมา ลงไปที่ใครเอ่ย เอ็นครับเจอเอ็กมาร์กไปแล้วก็ทอร์เรนไลท์ไซอะไรยับต่อโอ้อีเทอร์ดึงเข้ามาวิ่งสตันไปที่ลีน่าผมยังจีตายครับดับเบิลคิวเนอร์เชเซ่ เพียงขวาเดินไปใส่คิดสไลด์ครับตามไม่ได้ผมตีเนอร์เซนทรีทิ้งออกไปก่อนนะ โรริงเก่งออกไป ทางด้านนะครับ ลากูน่าฉีดเต็มหลังมิสซิลี่ตายครับ
Hot enough for you?
เก่งไม่พ้นโดนบล็อกนั่นเองเก อาซอเซปป่าผมอีเทอร์ดึงไว้ครับทางฝั่งอีเมอร์ชั่นตายฮะ ไล่ตามต่อที่พาชาครับผมพาชาถอย กลิ้งโรลลิ่งผ่านนั่นอีเลียสไปฮะ ฝั่งนั่นอีเลียสครับยังไงต่อโดนปาดรัวๆจากแอสโซสเต็ปครับเช เซ่
The void minds not your
อิงเซลครับระเบิดเข้าเต็มๆเก็บเป่าที่หลุดทันหรือเปล่าไปเลยได้ไม่ทันด้วยครับแล้วทอร์เลนสับสเปซมาอีกทีครับฮิวเลือดนะจากนั่นโซลิฟเวฟแล้วก็สแลบครับทิ้งไปเลยฮะ เงินจะฉีกได้เร็วแค่ไหนครับมี Empower Buff ให้ครับ แต่แม็กนานี่ฟาร์มไกลบอกแม็กนาก็ต้องการ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
item ไว้ team fight ด้วยฮะ อาจจะออกเป็นรองเท้าการเดียนก่อนนะครับ อาซอเซกับอีเทอร์ดึงไว้ครับทางด้านอิมเมอร์ชัน ไหลออกได้หรือเปล่าแล้วโกเลมยัดลงมา ทางฝั่งสเปกเตอร์เปิดฮอนสวนไปเจอลิงก์อย่างนี้โดนอย่างนี้แตกคู่เลยหรือเปล่าครับมิสซี่แล้วก็เชเซ่ เวฟดักก็สแลบไปมิสซี่โดนอามิดามารุ ถึงหรือเปล่าบูสปีด320ครับไม่ทันนะ
Dire's middle tower. Dire's top tower is under.
ไรไซ เรครับเคป่าไปแล้วยังจีครับตรงกลางนี้ว่าไงฮะ
Expectation will work.
วางยำต่อไซเลนไปครับอีกแล้วรอบครับที่นันเชเซ่ ดิซิมิเลตออกครับลากูน่าเบชีก็ไปครับผมลิงก์ดาเมจเข้ามา
Radiant shape top.
ทางฝั่งเชเซ่ถอยครับ วางทอร์เลนไม่โดนเชเซ่ เอ็กมาร์คไปใส่เดอร์เชเซ่ครับ อ้าวใช้ดิซิมิเลตไปแล้วด้วยครับผมแอสเซลเซฟก็หมดโดนเซเลนไปต่อเรียบร้อยครับเชเซ่ครับ โอ้โห
Top tower is under
เลดไฟเมนสู้สเปคไหวหรือเปล่าครับวัน คือถ้าออกอินชูเวตมาขัดเนี่ยครับ ใส่โทรหลอดเยอะมันก็จะหนักฮะโอ้โหแล้วโกเลมมาต่อครับเปิดแบทเทิลทาร์ดันไหมฮะ หน้าโทรหลอดครับผมได้ฮิวมาต่อจากนั่นสิโอ้อาร์พีเปิดมาแต่โดนไซโคนโอ้โหตัดยับยับครับผมลากูน่าเบชีไปแบทเทิลทาร์ได้ทันครับเอ็นคอรัวๆใส่สเปกเตอร์สเปกเตอร์เดินไม่ออกสเปกเตอร์เปิดฮอตไปกระโดดรัวๆกระโดดหนีไม่พ้นครับยังจีกับคิตเตอร์ไลท์ตายครับ มิสลี่กล่าววัดใส่หน้าวัดใส่หน้าแล้วกลิ้งทามมิ่งยัดต่อผมที่ด้านกังก้าครับ กังก้าปาชาเดินไม่ออกแล้วก็ยังไงดีทอร์เลนสะดุดไปเรียบร้อยผมไปอีกศพฮะ
Radiant's long-term tower to fall.
เสียตัวคอไป3ครับทางฝั่งทีมนาวี ตามขึ้นไปผมเคาะรัวๆไม่ได้เดินครับ ปาชาเอ็ดโยกหลบถึงด้านทอร์เลนของปาชา กลิ้งไม่โดนเอ้าอุ้ยโอ้โหตีไม่ติดล็อกสวยครับผมหนีไป ได้ครับกังก้าโอ้โหเกือบแล้ว
And over here, Radiant's top tower.
ไล่ดึงย้ำต่อกลิ้งโรลลิ่งอัดเข้าไปที่กังก้าครับกังก้ารอบเมื่อกี้รอดไปได้แต่รอบนี้จะแตกพ่ายไว้โกชิปครับ damage delay ไว้ก่อน โดนโซบายขึงแนวหลัง double Cyclone ครับ double ลากูน่าไหม double ลากูน่าไปแล้ว แล้วโกเลมยัดกันต่อครับ RP ไม่ได้จ่ายครับซิปซิปถอยไปรีบแบทเทิลทรานผมเอส โดนลากออกไป โดนลากออกไปไกลเหลือเกินไล่ไซเลยหยุดไว้ครับแบทเทิลทรานจ่ายไปแล้วด้วยฮะสโตออฟเฟดดืนยับต่ออีกทีครับอิงสเวลเคลือบไว้ครับอีเลียส โดดเข้าแล้วเต็มๆหลังครับผมแตกพ่าย ยังไงดีครับไลท์ไซอาเร ย้ำต่อไม่เอ่ยทางด้านโทวลอดครับไปลึกสุดใจโดนลากเข้ากลางโดอีกครั้งเรียบร้อยฮะตาย3ครับผมไฟเมน ฟาเดอร์เชเซ่กลับเลยครับ เอาโดนเอ็กมาร์ครับผมดิซิเพลตหลบอีกทีฮะเชเซ่ เจอเรื่องของดีครับรีเจเนเรชั่นเก็บใส่ขวด แรกเกอร์แท็กเข้าไว้ฮะ เอ็กมาร์กไว้ครับแล้วก็ลากูน่าย้ำต่อทอเลสสะดุดไว้ตายเลยครับซิปเจอฮอตเปิดเข้ามาเก็บงานอีกแล้ว ตีเสาไปก่อนครับเสาซอมบี้ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
โซอเฟดย้ำต่อทอเลสไปไลท์ไซเรหยุดไว้ครับอัดทางด้านโดของฝั่งเอสลากูน่าเบชีก็ย้ำต่ออีกทีเรียบร้อยเสียเจ้าโดของฝั่งเอจิสไปครับ บัฟเทนโดมเอ็มพาวเวอร์มาเอสถอยครับเสียเอจิสไปง่ายๆฮะ
Tower decks.
แล้วลากูน่าเบดคือ
Radiant's middle tower is under attack.
cooldown ไวครับอัพมาเต็มฮะ cooldown 50 วิเท่านั้น
Radiant just fortified.
Cyclone set up อีเทอร์ดึงครับมีโกเลมฮะโกเลมรอคุณอยู่ ยังไงดีครับอาร์เซนเซปปาดไปครับทางด้านนี้โดนไล่แล้ว BKB เปิดแล้วครับเชเซ่ ไล่เข้ามาใส่มิสซิลี่เปิด BKB เมียเอาไม่อยู่ครับ อีเทอร์ดึงกันไว้ Shockwave ดึงเข้าย้ำต่อสเปกเตอร์เปิดฮอตครับ จะโดน RP แต่ว่าโดดหนีเป็นไหนแล้วไม่รู้ฮะโอ้เขาอยู่ตรงนี้กันหมดครับผมแล้วบัตเตอร์ทรานไล่หรือไปหรือเปล่าเข้ามาที่ด้านโดของฝั่งคิตไลคิตไลตายครับถือว่าแรกสวยนะเนี่ยเออร์สปีด วาบขวามาครับผมเจอทางด้านลีน่าไซโคนเซต อีเทอร์ดึงไว้ต่อครับผมแล้วก็ Shockwave มาใกล้ๆครับลีน่าตัดสินใจไซโคนโทวอลอตลากูน่าเบฉีดไปก่อนตายครับแรกกับทางด้านโอภายเลยได้ฮะยังจี เกือบแล้วครับสเปกเตอร์แล้วตรงกลางนี้พัชชาโผล่มา เน้นๆไซเลนเปิดเข้าไปไม่มี BKB ครับแต่มีไซโคนอยู่สเปกเตอร์ฮอตมาสะดุดไว้ก่อนไม่ให้เปิด RP ครับซิปโดดไปหนังเล่นโซปลายคู่ไปดับเบิลลากูน่าเลยครับผมมาแรงจัดกดคิวสู้ต่อเจอโกเลมสะดุดไว้ครับสตันเปิดไปไม่โดนหรือเปล่าสกิลว่ากระชากไปกระสุนตามหลังครับผมซิปตายผมทำได้แค่นี้แล้วโทวอลอดงัดถึงหน้าโดงสเปกเตอร์ตายสเปกเตอร์ซื้อเกิดมาได้เข้ากลางโดนครับมิสซิลี่คอย้ำต่อยังจีตายยังจีไม่มีบายฮะแต่หินสโลอีเลียสไม่รอดผมโดนกวาดหมดครับ double kill นั่นเองเลยฮะ นี่ลด cooldown ของเวลลิงแอคไปแล้วฮะเพียงขวานรัวๆ เจอสะท้อนคู่ไปครับจะแอบมาปั่นครับยังจีเอาใจ BKB ไปแล้วด้วยครับ ลาคูน่าไหม
Tower.
แม่ ไม่พอครับ damage ไม่พอ tower tier 3แตกครับต่อ barracks เลยฮะ โอ้ลิง damage แรงจัง มีโซลิปฮิวให้เรื่อยๆครับจากนั้นภายในได้ฮะ cooldown แค่เพียง6วิครับโซลิปกริมโซครับ ปาดเข้าไซเลนกลางดงครับผม BKB cooldown ครับทางด้านยังจีใส่โคนยื้อไว้ทันหรือเปล่าเอ่ยเปิด BKB พุ่งออกไปครับยังจี แล้วยังไงต่อทอเลนสตอมเปิดมาผม BKB เครื่องไม่อยู่ครับทางด้านมิสซิลี่กับเชสซี่ครับผมฝั่งเอก็ถอยมาตี tower ครับ RP จับรวบมากระชากไม่ได้ผมได้เข้าเลยแล้วกันนะผมเก็บทางด้านตัวของสเปกเตอร์ไป100 วินาทีครับหมดโดงเลยครับ RP ได้สวยกับซิมแล้วก็ GG ครับนาวีเป็นด้านของไฟแมนครับชนะไปครับ
Tower is under
2-1
Radiant's bottom tower has fallen.
เจอโถมครับแตกพ่ายครับ โอ้โหจังหวะ BKB สวยอีกครั้งครับฝ่ายเมนก็ปิดทางด้านนาวีได้ลงครับ มาเดือดในช่วงท้าย 20-15 ครับแต่ถ้า late ไปกว่านี้นี่ได้สยองฮะนี่ครับ timing มันต้องบีบนะฮะเพราะว่า cooldown skill พวก golem อะไรมันนานครับกับทอน ถ้าเจาะตรงนี้ได้ก็สบายใจนะฮะ จบกันไปครับก็เป็นทางด้านตัวของทีมไฟเมนครับ 2-1 ครับ มี damage ของวอยสวินนี่ 19,000 ครับโทวลอด 16,000 แต่โทวลอดตีบ้านไป 16,000 เหมือนกันนะ โอ้นี่คือนาวี damage แรงมากฮะสเปกเตอร์แล้วก็ลีน่าผมเพียงแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมี heal ด้วยหรือเปล่าก็เลยแบบปิดไม่ลงเนี่ย ทั้งอันไดอิงแล้วก็แมกนัสบูทฮิลนะ